สวัสดีค่ะนะคะพบกับครูแตมอีกแล้วนะคะในชั่วโมงวันนี้นะคะกับ BC-BAT Online Class ของเรานะคะเราก็จะมาทำบานอฟฟี่เค้กกันค่ะคราวนี้เนี่ยบานอฟฟี่เค้กเนี่ยจะเป็นขนมสไตล์อังกฤษนะคะมีเป็นขนมพื้นฐานเป็นขนมที่ไม่ง้อเตาอบเนาะแล้วก็สามารถทำทานได้นะคะพื้นฐานของมันหรือว่าลักษณะของตัวของมันเนี่ยก็จะทำมาจากแครกเกอร์บดนะคะแล้วก็ตกแต่งนะคะด้วยวิปปิ้งครีมแล้วก็กล้วยหอมนะคะมีคาราเมลนะคะแล้วก็มีตัวตกแต่งเพิ่มเติมนะคะเพิ่มรสชาติให้กับวิปปิ้งครีมนะคะส่วนผสมวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดที่ใช้ในการทำบานอฟฟี่เค้กของเรานะคะเราจะแบ่งส่วนผสมเป็นส่วนๆเพื่อทำให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะลักษณะของบานอฟฟี่เค้กเนี่ยก็จะมีลักษณะของตัวฐานที่เป็นตัวแครกเกอร์บดกับเนยนะคะต่อมาก็จะเป็นส่วนผสมของเนื้อที่มีในส่วนผสมของซอสเป็นซอสช็อกโกแลตนะคะวันนี้เราใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตเนาะแล้วก็เป็นตัวของคาราเมลนะคะแล้วก็มีกล้วยหอมนะคะหรือว่าใครจะทานเป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นกลิ่นอายหรือว่าเป็นวัตถุดิบหลักของเขาเลยเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวของกล้วยหอมนะคะเพราะว่าเป็นชื่อก็คือบานอฟฟี่เนาะแล้วก็มีตัววิปปิ้งครีมนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักส่วนผสมแรกกันเลยนะคะส่วนผสมแรกเนี่ยก็จะเป็นบิสกิตนะคะเป็นบดละเอียดนะคะเป็นแครกเกอร์ก็ได้นะคะอาจจะเป็นบางคนหาซื้อไม่ได้ที่เป็นรสจืดนะคะก็จะมีรสเค็มนะคะแล้วเราก็ใช้ตัว เนยสดชนิดจืดนะคะในตัวทำผสมหรือว่าจะเป็นชนิดเค็มก็ได้นะคะถ้าเป็นชนิดเค็มเนี่ยเราก็ควรดูด้วยว่าแครกเกอร์เนี่ยมันมีส่วนผสมของเกลือเยอะหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าเราใช้เป็นชนิดเค็มเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเนื้อแครกเกอร์ของเราเนี่ยมันเค็มมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็คือส่วนผสม A ค่ะ ต่อมาส่วนผสม B นะคะก็จะมีตัววิปปิ้งครีมนะคะ ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ วันนี้ดาร์กช็อกโกแลตของเราเนี่ยใช้เป็นแบบ 70% นะคะ ก็จะลักษณะความขมหรือว่าความเข้มก็แล้วแต่เลยนะคะ บางคนจะชอบ 63% 65% 70% หรือว่า 100% ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ อันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ตวงเพราะเนื่องจากว่ากลิ่นวานิลาเนี่ยพอเวลาเราใช้นะคะคำว่ากลิ่นถ้าเราตวงทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะระเหยไปกับอากาศนะคะ มันอาจจะทำให้ได้กลิ่นแหละนะคะ แต่ว่าไม่ได้หอมนะคะ เราก็จะตวงเฉพาะตอนที่เราจะใช้เท่านั้น อันนี้ก็คือส่วนผสม B ค่ะ ต่อมาส่วนผสม C นะคะ ก็จะเป็นตัว น้ำคาราเมลที่ทำให้รสชาติของแครกเกอร์นะคะ กล้วยหอมแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตเข้ากันนะคะ ก็จะมีวิปปิ้งครีมนะคะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ น้ำเปล่า เนยสดชนิดจืดนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเกลือค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นพระเอกหลักของเราเลยก็คือกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมเนี่ยเราเลือกลักษณะของมันไม่ต้องสุกจนเกินไปนะคะ ให้แค่พอ สุกกำลังดีนะคะ บางคน เละจนเกินไปพอไปใส่เนี่ยมันอาจจะทำให้กลิ่นความอบอวลของกล้วยหอมเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเลี่ยนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็เลือกเนื้อสัมผัสที่ สุกกำลังดีนะคะ ไม่สุกจัดจนเกินไปหรือว่าดิบจนเกินไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัววิปปิ้งครีมนะคะวิปปิ้งครีมที่เราใช้เนี่ยจะมีลักษณะ2แบบก็คือแบบ dairy กับ non-dairy นะคะ อันเนี้ยโครงสร้างของมันแตกต่างกันนะคะ เวลาที่เราเลือกใช้งานเราก็ควรเลือกใช้ที่เหมาะสม เพราะว่าเวลาที่เราตีเนี่ยแล้วเรามันโดนสภาพอากาศนะคะ หรือว่าโดนอุณหภูมิของอากาศข้างนอกเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัววิปปิ้งครีมที่เราใช้เลือกผิดประเภทเนี่ยมันอาจจะทำให้ละลายได้นะคะ เราก็ควรเลือกที่ถูกลักษณะหรือว่าถูกประเภทที่เราจะต้องการใช้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราจะนำมาตีเนี่ยเราควรที่จะแช่เย็นจัดนะคะ เพื่อทำให้เวลาที่เราตีเนี่ยมันขึ้น แล้วก็เซตตัวเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำบานอฟฟี่เค้กกันเลยโอเคนะคะ นะคะ เมื่อกี้เราก็เรียนรู้วิธีการทำนะคะ ส่วนผสมไปคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรก ของเรานะคะก็คือตัวแครกเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นแครกเกอร์ที่เราบดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนก็จะนำไปปั่นหรือว่าถ้าบางคนไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถทุบได้นะคะ อันนี้ก็จะบดประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องให้ละเอียดจนเกินไปนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้เวลาที่เราไปใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบ เหมือนมันเป็นขยะในถ้วยนะคะ เราก็ให้มันมีเนื้อสัมผัสนิดนึงนะคะ เราก็นำแครกเกอร์ที่บดแล้วนะคะ เทลงไปได้เลย นะคะ อัตราส่วนตามที่บอกในคลิปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนยละลายนะคะ เนยละลายเนี่ยเดี๋ยวเราใส่แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คน ค่อยๆคนให้ส่วนผสมของตัวเนยนะคะ แล้วก็ตัวแครกเกอร์มันเข้ากันนะคะ ไม่ต้องใส่ เนยเยอะจนเกินไป มันก็อาจจะทำให้เลี่ยนได้นะคะ แล้วพอเวลาที่เรากุลงในถ้วยเนี่ย มันก็จะเป็นของเหลวนะ มันก็จะแบบเหมือนมีน้ำเยอะนะคะ ให้พอแค่มีรสชาติ แล้วก็ตัวแครกเกอร์เนี่ยมันจับตัวกันเป็นก้อนได้นะคะ คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันก่อนเนาะนะคะ ตัวเนยเนี่ยเวลาที่เราจะนำมาใช้เนี่ยเราก็อาจจะเอาไปละลายนะคะ ในไมโครเวฟสัก1นาทีก็ได้นะคะ แค่พอละลาย หรือบางบ้านบอกอาจารย์แล้วถ้าเราไม่มีไมโครเวฟสามารถละลายเนยได้ไหมนะคะ เราก็นำไปละลายบนกระทะก็ได้ แต่ว่าระวังอย่าให้ไหม้นะคะ เพราะว่ามันเนยเนี่ยมันจะไวต่อความร้อนนะคะ มันก็จะอาจจะทำให้ไหม้ได้แล้วเดี๋ยวพอมาใส่ในส่วนผสมของขนมเราเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นนะคะ เราอาจจะทำใช้วิธีการนำไปหล่อในน้ำเนาะแล้วก็ให้เนยมันละลายนะคะ อันนี้ก็จะได้ส่วนผสม A แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากุใส่ถ้วยพิมพ์นะคะ หรือว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เราจะเตรียมไว้นะคะ วันนี้เราทำเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ สามารถใช้ทานปาร์ตี้ที่บ้านได้นะคะ หรือว่าบางคนทำเป็นของฝากนะคะ ช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ในก้นถ้วยนะคะ ลักษณะของบานอฟฟี่เนี่ยมันจะเป็นชั้นๆนะคะ เราก็จะใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือว่าสัก1/4ของถ้วยตวงถ้วยบรรจุภัณฑ์ของเราก็ได้นะคะ หรือบางคนชอบทำเป็นลักษณะเหมือนแบบบานอฟฟี่ที่เป็นพายอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใส่พิมพ์เหมือนพิมพ์เค้กนะคะ แล้วก็ ใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเป็นชิ้นพายก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ใส่ลงไป นะสักช้อนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็กด ให้มันแน่น นะคะ บางคนชอบให้ทานชั้นพายไอชั้นตัวแครกเกอร์ตัวเนี้ยนะคะ หนาๆก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ เราก็จะกุเอาไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปพักทิ้งไว้นะคะ หรือบางคนก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ จะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องแบบโอ้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีตัวอีกหลายชั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแครกเกอร์นะคะ ที่เรากุใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สูตรนี้ที่เราทำเนี่ยนะคะ ก็จะได้ประมาณ 12 ถ้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนำแครกเกอร์ที่เรากุใส่ถ้วยแล้วเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เพื่อทำให้มันเซ็ตตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของขั้นตอนถัดมาก็คือการตุ๋นช็อกโกแลตกับตัววิปปิ้งครีมนะคะ เราก็จะนำน้ำนะคะ ใส่หม้อตุ๋นนะคะ หรือว่าใครไม่มีก็ใช้กระทะแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำดาร์กช็อกโกแลตของเรานะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตัววิปปิ้งครีมนะคะ ตัวนี้ระวังนิดนึงอย่าให้ไหม้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ตุ๋นกับตัวกระทะโดยตรง เราจะไม่ได้เอาไปต้มโดยตรงนะคะ เราจะใช้วิธีการตุ๋นนะใช้ไอร้อนนะคะของน้ำนะคะทำให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ ตัวนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้มันไหม้ คนส่วนผสมให้มันเข้ากันนะคะ ตัวช็อกโกแลตกับตัววิปปิ้งครีม คนให้มันลักษณะมันเข้ากันนะคะ ตัวดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยละลายก็สามารถใช้ได้แหละนะคะ แล้วเราก็จะมาพักทิ้งไว้ให้มันเย็นนะคะ อันนี้ส่วนผสมก็เข้ากันแล้วนะคะ แค่ให้ส่วนผสมมันประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัววิปปิ้งครีมกับตัวดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำมาคนต่อนะคะ โดยที่เวลาที่เราคนต่อเนี่ยเราก็จะคนให้มันแบบว่าคลายความร้อนนะคะ จากตัวที่เราตุ๋นมานะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยเงามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คนให้มันหายร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะนำตัวช็อกโกแลตตัวนี้เนี่ยไปท็อปปิ้งหรือว่าไปราดบนตัวบานอฟฟี่ที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อกี้ที่เราตุ๋นช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวแครกเกอร์นะคะที่เราบดแล้วเรากุไว้ในพิมพ์เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวช็อกโกแลตตัวนี้เนี่ยมาใส่นะคะ คราวนี้เนี่ยชั้นถัดมาก็คือชั้นที่เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ เราก็จะใส่แค่พอดีไม่หนาจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่แล้วใส่เสร็จปุ๊บเราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ แต่ว่าใส่เยอะไปมันก็อาจจะทำให้ เลี่ยนจนเกินไปก็ได้นะคะ ใส่สักช้อนหนึ่งนะคะ เมนูนี้นี่สามารถ ให้สมาชิกในครอบครัวช่วยๆกันทำได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่ง layer นะคะ หรืออีกหนึ่งชั้น ของตัวบานอฟฟี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ สามารถทำได้ที่บ้านเลยนะคะ แต่ว่า เราก็ดัดแปลงรูปแบบของตัวบานอฟฟี่ได้นะคะ จะเป็นชั้นแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราทำให้หมดทุกถ้วยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไร ขั้นตอนต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมอีก ส่วนผสม1ส่วนผสม4นะคะ ก็จะเป็นตัวคาราเมลนะคะ จะเป็นอีก1ชั้นที่ทำให้บานอฟฟี่ของเราเนี่ยมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็เข้ากันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปนะคะ อันนี้เราจะใช้ไฟกลางเนาะ ก็จะมีตัวน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็เปิดไฟเลยนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมเนี่ยมันข้นนะคะ แล้วก็เข้ากันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ระวังอย่าให้มันไหม้นะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ตัวคาราเมลเนี่ยก็จะมีความหอมนะคะ แล้วก็มีความข้น สีก็จะสวยนะคะ ส่วนตัวเนยกับตัววิปปิ้งครีมเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะคะ วิปปิ้งครีมเนี่ยเราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมอุ่น เราก็จะนำไปตุ๋นในไมโครเวฟนะคะ ไปอุ่นให้ลักษณะของวิปปิ้งครีมเนี่ยมันมีความอุ่นนิดนึงนะคะ พอเวลาที่เราใส่ไปในตัวคาราเมลเนี่ยมันก็จะได้ไม่ได้แยกตัวกันนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มความเงานะคะ แล้วก็ความหอมด้วยการใส่เนยลงไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะค่อยๆกวนมันนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันเดือดนะคะ แล้วก็มีความข้นมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ไฟก็จะใช้เป็นไฟปานกลางนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆโอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ลักษณะของมันก็จะมีความข้นหนืดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็นำวิปปิ้งครีมที่เราอุ่นร้อนเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ขั้นตอนนี้เนี่ยระวังนิดนึงนะคะ ระวังมันกระเด็น แล้วก็ ในตัวที่เราทำเนี่ยนะคะ ให้สังเกตเวลาที่เราคนเนี่ยจะสังเกตว่าความข้นหนืดของมันเนี่ยมันจะทำให้ตัวของน้ำตาลเนี่ยมัน ไม่ติดกระทะเห็นไหมนะคะ มันก็จะแยกแสดงว่ามันมีความข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ พอมันเริ่มหนืดเนี่ยเราก็จะใส่ตัวของวิปปิ้งนะคะ ที่อุ่นร้อนไว้นะคะ ขั้นตอนนี้เราจะยกลงจากเตาก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใส่ตัววิปปิ้งครีม สักครู่นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ไฟใช้ไฟปานกลางนะคะ ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรายกลงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัวครีมที่เราอุ่นร้อนนะคะ แล้วก็คนสักระยะหนึ่งนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวคาราเมลเนี้ยถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่สะดวกทำนะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นคาราเมลสำเร็จก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าความหอมเนี่ยมันก็จะสู้เราทำเองไม่ได้นะคะ ถ้าเรามีเวลานะคะ เราก็สามารถที่จะเคี่ยวเองไว้ได้นะคะ มันสามารถเก็บไว้ได้นะคะ ก็จะสามารถเอาไปใส่ในเครื่องดื่มก็ได้นะคะ มันก็จะให้ความหอมอีกรูปแบบหนึ่ง นะคะ ค่อยๆใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะในการทำ ค่ะ อันนี้เราก็จะได้ตัวคาราเมลที่เราเคี่ยวเป็นซอสเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเรายกลงนะคะ แล้วก็ใส่เนยนะคะ ให้คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาได้เลยนะคะ ลักษณะของน้ำซอสก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวสีของคาราเมลเนี่ยถ้าเราอยากให้มันเข้มกว่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเผาน้ำตาลในรอบแรกให้มันเข้มขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้พอเราเปิดไฟแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เนยลงไปเลยที่เตรียมไว้นะคะ เนยพอโดนความร้อนมันก็จะละลายไปเอง นะคะ แล้วเราก็คนนะคะ สีของคาราเมลเนี่ยมันก็จะเงาขึ้นนะคะ ได้จากตัวเนย แล้วก็ ความมันนะคะที่ได้จากตัวเนย คนไปเรื่อยๆให้ตัวของเนยละลายนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ตัววานิลานะคะ กลิ่นวานิลา พอเนยเริ่มละลายแล้วเราก็ใส่กลิ่นวานิลา อันนี้วานิลาแล้วเราตวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไป สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ เอาไปทำเมนูอื่นก็ได้นะ ไป top กับพวกเครื่องดื่มก็ได้เช่นเดียวกัน พอเขาเย็นตัวลงเนี่ยสีเขาก็จะชัดขึ้นนะคะ แล้วก็มีความข้นหนืดมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ คาราเมลของเรา เดี๋ยวเราก็จะเอาไปพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะไปตกแต่งตัวบานอฟฟี่ของเรานะคะ แล้วก็ราดด้วยตัวคาราเมลก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ นะคะ ต่อมาเราก็จะได้ตัวบานอฟฟี่ที่เราพร้อมจะใส่กล้วยหอมแล้วนะคะ เมื่อกี้คาราเมลเนี่ยเดี๋ยวเราแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ หรือว่าพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนที่จะนำมาราดตัวบานอฟฟี่ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยกล้วยหอมกันเลยนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็นท่อนๆก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่วันนี้เราจะหั่นเป็นแบบสไลด์เป็น ชิ้นๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เพื่อทำให้เวลาที่เรา ตักเนี่ยนะคะ มันก็จะได้ทั้งเนื้อที่เป็นเนื้อกล้วย เนื้อคาราเมลนะคะ แล้วก็ชั้น dark choc แล้วก็ชั้นที่เป็นตัวแครกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะคะ สูตรนี้เนี่ยที่คุณครูทำเนี่ยก็จะได้ประมาณ 12 ถ้วยนะคะ เราก็หั่นนะคะ ไม่ต้องให้มัน บางมากนะคะ แล้วก็ไม่หนามากจนเกินไปนะคะ สามารถที่จะตกแต่งให้เต็มถ้วยเลยนะคะ บางคนชอบกล้วยหอมเยอะก็ใส่กล้วยหอมเยอะนะคะ บางคนแค่พอตกแต่งสวยงามนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกล้วยหอมก็ราคาไม่แพงมากนะคะ ก็สามารถที่จะใส่เยอะได้นะคะ เดี๋ยวเราลองดู คราวนี้เวลาใส่เนี่ยนะคะ เราก็อาจจะวางให้มันเห็นตัวกล้วยหอมหน่อยนะคะ ตอนที่เรา top คาราเมลลงไปก็จะได้เห็นนะคะ ยิ่งใส่เยอะก็บางคนชอบนะคะ ก็จะหอมอบอวลไปหมดเลยนะคะ ชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาใส่ไว้ข้างใน นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ top ด้วยตัววิปปิ้งครีมอีกนะคะ จะเห็นชั้นที่เราแบ่งและเราใส่เนาะในตอนช่วงแรกนะคะ ทั้งตัวแครกเกอร์นะคะ ทั้งตัว dark choc แล้วก็ทั้งตัวคาราเมลที่เรากำลังพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรารอใส่ทีเดียวนะคะ หรือใครจะใส่เป็นชิ้นๆเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วแต่ออกแบบเลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่3นะคะ ก็คือมีแครกเกอร์นะคะ มี dark choc แล้วก็มี กล้วยนะคะที่เราใส่ลงไปนะคะ คราวนี้เนี่ยตัวต่อถัดมาเราก็จะใส่คาราเมลลงไปนะคะ เป็นอีก1ชั้นนะคะ อันนี้เป็นคาราเมลที่เราพักจนทิ้งไว้จนเย็นแล้วนะคะนะเราก็ราดไปที่ตัว บานอฟฟี่ของเราได้เลยนะคะ ยังไม่ทานเลยก็ได้กลิ่นหอมฉุยเลยนะคะ ราดลงไปเลยนะคะ ราดไปให้ทั่วๆนะคะ มันเวลาที่เราตักทานเนี่ยมันก็จะได้ ครบทุกรสชาตินะคะ ทาไปทั่วๆนะคะ มันก็จะค่อยๆซึมลงไป แล้วเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ตัววิปปิ้งครีมนะคะ ตกแต่งหน้าให้มันสวยงามนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะนำวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลามาตีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิปปิ้งครีมนี่อย่าลืมนะคะ เราแช่ให้เย็นจัดนะคะ เวลาที่เรานำมาตีเนี่ยมันก็จะได้เซ็ตตัวง่ายขึ้น หรือว่าบางคนเนี่ยเวลาตีก็จะเอาไปหล่อกับน้ำแข็งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ค่อยๆเปิด speed มัน ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคนไหนไม่มีตะกร้อมือถือนะคะ ที่เป็นแบบเครื่องเนี่ยก็ใช้ตีมือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ในการตีให้มันขึ้นฟู อันนี้เราก็ใส่กลิ่นลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ได้วิปปิ้งครีมนะคะ ที่เซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะตั้งยอดแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องให้มันในนี่มากนะคะ ให้ตั้งยอดอ่อนๆพอนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัววิปปิ้งครีมที่ได้เนี่ยนะคะ ไปบีบลงบนหน้าบานอฟฟี่ของเราค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบวิปปิ้งครีมที่เราตีเมื่อกี้นะคะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้หัวบีบนี่ถ้าคนไหนไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ปาดไปได้เลย นะคะ เราก็ใส่ให้มัน สวยงามนิดนึงนะคะ หรือว่าจะ top หน้าไปเลยให้มันแน่นๆเต็มๆก็ได้นะคะ แล้วเราก็โรยผงโกโก้ลงไปนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะจนเกินไปนะคะ มันจะไม่สวยเนาะ โอเคค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มรสชาติ แต่ว่าแค่ตกแต่งหน้าตาให้สวยงามแค่นั้นเอง นะคะ นี้เราก็จะได้บานอฟฟี่เค้กนะคะ ที่มีชั้นนะคะ แต่ละหลากหลายชั้นที่เราทำกันมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบานอฟฟี่เค้กค่ะ อันนี้ก็เป็นบานอฟฟี่เค้กนะคะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้สามารถทานคู่กับเครื่องดื่มร้อนนะคะ หรือว่าเครื่องดื่มเย็นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เวลาทานก็แช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มัน อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาทานเย็นๆเนี่ยก็จะได้รสชาตินะคะ อย่างที่บอกก็คือบานอฟฟี่เนี่ยก็จะมีตัวชั้นหลากหลายชั้นนะคะ ชั้นแรกก็เป็นแครกเกอร์นะคะ ดาร์กช็อกโกแลต คาราเมลกล้วย แล้วก็ top ด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็โรยผงโกโก้นะคะ หรือว่าใครจะไม่โรยก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ครั้งนี้นะคะเราก็ทำตัวบานอฟฟี่นะคะ ในส่วนของคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นอะไรก็ติดตามกันใน BC-BAT Online Class นะคะ วันนี้ครูแตมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ